ซันนี่มาหาหมอค่ะ นี่
น้องตัวเล็กมากเนาะ
นี่ นี่ เพื่อนๆแถวประชาอุทิศมาใช้บริการได้นะคะ 119 สัตวแพทย์ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
นี่มาหาหมอ อันนี้ขาเจ็บว่าพี่แกล้ง พี่ๆเขาแกล้ง
ดูสองสองเลยเนาะ ตอนนี้เนาะ
วัคซีนได้ยังคะหมอ
วัคซีนยังไม่ได้ค่ะ อายุเขายังไม่ถึง 2 เดือนค่ะวัคซีนจะเริ่มตอนอายุประมาณ
โอเค
2 เดือนขึ้นไปค่ะ
โอเค ซันนี่ ซันนี่